ของหลายก็ยายให้นะครับ โอ้ ยังไม่ทันจะใส่ถึงไหนเลยคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลจวดๆแล้ว มา นี่เราก็ใส่ลงไป เราก็จะการโคเลโคเลตำก่อน เสียงตำที มาคุณผู้ชมเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะการเขือส้มหรือมะเขือแดง เห็ดนะครับเห็ดที่ผมนึ่งพร้อมครับแล้วเราก็กลับมาที่ครกของเรานะครับเนาะเราก็จะการเทใส่เห็ดลงไปนะครับเนาะคุณผู้ชมเสร็จแล้วกับข้าวผมก็เสร็จแล้วหน้าตานะรับประทานไหมครับนี่ครับ อันนี้ก็มีมุมนี้นะครับมีโอ้โหตำของผมมีหลายอย่างมากครับตำแตงใส่เห็ดใส่ข้าวโพดนะครับ นี่มีของหวานมะม่วงอันนี้มีสมุนไพรนะครับว่านหางจระเข้นะ